ครับมาเจอเจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นกำลังเลี้ยง ปลาจาระเม็ดอยู่ <laughs> มันกินอะไรนะ กินไข่เหรอ โอ้โห แต่ปลาเสือนะมันกินไหม
กินทุกอย่างครับ
อ๋อ
เถื่อนเลยวะ
นี่ซื้อมากินเองนะซื้อมาให้ปลากินเนี่ย
เรือเรากินเลย
เฮ้ยปลากิน
ว่าทำบุญไปในตัว
อ๋อ อืมเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ ทำอะไรน้ำกี้นะโอ้โห เอาเข้าไป ไม่เจ็บเหรอ
เด็ก
ตรงนู้นน่ะเยอะแล้วพ่อปลา ต้อง ครับ ได้
อ๋อมันมาอยู่ใต้นี้เต็มเลยปลาจาระเม็ด
No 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 โอ้
งอไข่จริงเด็ก หัวแตกแน่นอน
เจอเจ้าถิ่นเขาแล้วเจ้าเจ้าถิ่นบอก
ไม่แตกอะน่าจะเหม็นเท้า
เลี้ยงไว้
ไอ้ที่มันแดก
อืม
อุ้ย
ง่ำ
เปลือกไข่มันก็กินเหรอ
ครับ
อื้อหือ
อร่อยเกิน
อร่อยเกิน
หวานเจี๊ยบ
ได้
หวานเจี๊ยบ
ลองดูได้ท่อนนึงมันจะดีไหม
อืม อื้อหือ
ใจปากใหญ่แน่เลย
เอาเบ็ดเกี่ยวมันดิเบ็ดเกี่ยวหย่อนเลย
มา
ว่ามีนะครับ
ฮะ
มีนะครับ
มามา ฮะ
อืม เดี๋ยวหลวงพ่อมาสวด
ให้หลวงพ่อตบเลย
ตกมึงอะ